ไปขึ้นไป ขึ้นไปเลยค่ะ เดี๋ยวพ่อจับ เดี๋ยวพ่อจับ เก่งจังเลย ขึ้น อืด อืด อู้ อืด อู้ เออ เก่ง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  ไป ขึ้น จับตรงนี้ ขึ้น ขึ้น จับ ขึ้นไป อืด หนูเก่งจังเลยคะ ไป ขึ้นไป ขึ้นไปข้างบน ลูกสาวเก่งนะปะ โอ้ โอ้ ไป ว้าว ในห้อง ในห้อง ห้องนี้ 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 นี่ห้องนี้ นี่ห้องนี้เข้าไป